สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขาจะมานำเสนอเมนูอาหารเช้านะคะ ก็คือไข่กระทะนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นเนยนะคะ ตัวนี้ใช้เนยจืดนะคะ กุนเชียง ไส้กรอก หมูยอ ต้นหอม แล้วก็ไข่ค่ะ คือวัตถุดิบในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็จัดมาทำได้เลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ทำทานกันเองที่บ้านนะคะ สะดวกสบายนะคะ แต่ว่าแม่อ้อยจะบอกว่าไข่นี่คือต้องเป็นไข่ที่เป็นอุณหภูมิปกตินะคะ อย่าใช้ไข่ที่แช่เย็นมานะคะ และก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราก็ต้องมาตอกไข่ใส่ถ้วยกันก่อนค่ะ เพราะว่าไข่นี่เราซื้อที่ตลาดค่ะ บางทีมันอาจจะเจอลูกที่เสียนะคะ เราต้องมาตอกเขาใส่ในนี้ก่อน เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะแม่อ้อยติดแก๊สแล้วก็ตั้งกระทะเราลงไปเลยค่ะ เสร็จเอาไข่ลงไปเลยนะคะ เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องไปเลยนะคะ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ไปเลย ทำกินเองนะคะ เครื่องแน่นๆนะคะ ก็ทีนี้นี่ก็จะเป็นหมูยอนะคะ เสร็จทีนี้ก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะ โอเค อันนี้ไข่นี้แล้วแต่ว่าใครชอบสุกมากสุกน้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาโรยด้วยต้นหอมค่ะ เท่านี้เอง ฝาต่อนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ไข่ลงไปเลยค่ะ ลูกหนึ่งนะคะ ก็ใส่เครื่องลงไปเลย เราชอบอะไรเท่าไหนเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ทำกินเองนะคะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก ส่วนนี้ก็จะเป็นหมูยอนะคะ ปิดไว้แป๊บนึงนะคะทีนี้เราก็โรยด้วยต้นหอมนะคะ แล้วเราก็ปิดต่อเขาแป๊บนึงนะคะ โอเค อันนี้แม่อ้อยจะไม่ทำสุกมากนะคะ กระทะนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะสำหรับไข่กระทะของเรานะคะ อาหารเช้าสำหรับวันนี้นะคะ ทำง่ายๆกันเองนะคะ ตัวนี้แม่อ้อยทำไข่สุก ตัวนี้จะไม่สุกนะคะ ก็แล้วแต่ใครชอบยังไงนะคะ แล้วก็เราก็มากินคู่กับตัวหยอดด้วยพริกไทย แล้วก็ ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ